คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องการไปดูคอนเสิร์ตที่เกาหลี ตั้งแต่กดบัตรกดบัตรยังไง เว็บอะไร จ้างกดบัตรไหม ถ้ากดบัตรไม่ได้ ซื้อบัตรต่อที่ไหน ไปคอนเสิร์ตที่ Inspire Arena ไปยังไง Inspire Arena ที่อินชอนเนี่ยคือที่ไหน ไปยังไง ไกลไหมอ่ะ คลิปนี้จะบอกหมด ซึ่งเรื่องราวในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างจะลำบาก ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือว่าเป็นอะไร แต่ว่าจริง ๆ อัดไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าลืมอัดเสียง พูดไปนานมาก พูดไปจนจบคลิปแล้ว เพิ่งรู้ว่าลืมอัดเสียง ก็เลยต้องอัดใหม่ โอเค เอาใหม่ บอกก่อนว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็คือช่วงสงกรานต์เลย เราไปดูคอนเสิร์ต INFINITE ที่เกาหลีมา ขอเท้าความก่อนก็คือว่าเนี่ยติ่ง INFINITE มานานมากแล้ว ตั้งแต่ม.ต้น แต่ว่าเหมือนเริ่มแบบเลิกตามไป fade fade ไปอะช่วงที่พวกพี่เขาทยอยเข้ากรมกันอะไรเงี้ย ก็เลยหายไปเลย หายไปพักใหญ่เลย จนช่วงต้นปีอะประมาณมกรากุมภาอะไรเงี้ย เห็นคลิปใน YouTube พอดีแบบคลิปคอนเสิร์ต Limited Edition ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยลองเข้าไปดูหน่อยซิ สรุปก็คือแบบอึ้ง เออแบบมันเหมือนเราไม่ได้ดูเขามานานแล้วแล้วพอเราเห็นเขาแบบเออเขาจัดคอนเสิร์ตใหญ่แล้วมันแบบดีมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบกลับมาตามใหม่ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็เลยกลับมาตาม INFINITE ใหม่อะไรเงี้ย พอไอช่วงที่กลับมาตามเนี่ยเดือนมกรากุมภามันเป็นช่วงที่เขายังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ก็คือเป็นก็เอเชียทัวร์แหละ เขาก็ไปแบบมาเก๊า ไต้หวัน ฮ่องกง อินโด มาเล สิงคโปร์อะไรเงี้ย พอเห็นว่าเขากำลังมีทัวร์อยู่เนี่ย ก็เลยเข้าไปดูตารางทัวร์อย่างมีความหวังว่า เฮ้ยมาแถวนี้เกือบทุกประเทศมันก็ต้องมาไทยสิวะ สรุปผิดไม่มีไม่มา ก็เลยแบบเออหน่อยๆหรือว่าเออเออไม่ไปก็ได้อะไรเงี้ย แต่อีกใจนึงก็คือแบบยังอยากไปไง อีกใจนึงก็เลยแบบเออไหนลองดูหน่อยซิแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาสิงคโปร์มาเลนะอะไรอย่างเงี้ยเราจากไทยคือบินชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเห็นเดือนเนี้ยเราจะไปคอนเสิร์ตเดือนหน้าคือเตรียมตัวอะไรไม่ทันเลยโอเคไม่ไปก็ได้ตัดใจไม่ไปแล้วไอช่วงที่กำลังจะตัดใจเนี่ยเขาประกาศคอนเสิร์ต encore พอดีที่โซลเออไอตอนที่เห็นประกาศเนี้ยประมาณเดือนกุมภาประมาณเดือน2คอนเสิร์ตเดือน4ก็ตัดสินใจกับตัวเองเลยว่าไปลองชวนเพื่อนเพื่อนที่ชอบ INFINITE เหมือนกันที่หาได้ยากเพื่อนก็แบบโอเคโอเคไป ทีนี้พอตกลงว่าไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ช่วงของการกดบัตรในรายละเอียดที่เขาประกาศมาว่าจะมีคอนเสิร์ต Limited Edition Encore เนี่ยกดบัตรเว็บ Ticket Link ส่วนใหญ่เวลาหารีวิวเนี่ยเขาจะกดเว็บอื่นอะ process การกดในเว็บอะตั้งแต่สมัครสมาชิกอะไรเงี้ยไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือปกติ แต่ว่าสิ่งที่มันยากอะก็คือเราจะกดทันไหมแต่ว่า Ticket Link อะถามว่าถ้าเรากดเองสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ ก็สมัครสมาชิกอะไรปกติ แล้วก็ตอนที่เรากดบัตรเรียบร้อยแล้วอะเลือกมันที่มันจะให้เลือกรับบัตรหรือส่งบัตรให้เราเลือกรับบัตรเองเออเราก็ไปรับบัตรตอนวันคอนเสิร์ตที่หน้างานนั่นแหละ ซึ่งถ้ากดได้เองก็จะดีมากไม่ต้องเสียค่าจ้างด้วย แล้วก็ได้ราคา original แล้วก็ชื่อบนบัตรก็จะเป็นชื่อเราเองก็คือดี แต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่บัตรมันจะหมดตั้งแต่รอบ Membership แล้ว ซึ่งเราไม่มี Membership อย่างที่บอกว่าเราเพิ่งมาติ่งเมื่อต้นปี ซึ่งสมัคร Membership อะมันจะต้องมาจากการที่เราซื้อ Season Greeting ซึ่งมันหมดเขตการซื้อ Season Greeting ไปแล้ว เออเท่ากับว่าหมดสิทธิ์ศูนย์โอกาส Membership ไม่มีอะไรเลย ก็เลยต้องกดรอบปกติ พวกร้านรับกดอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยอยากรับ เพราะว่าโอกาสได้มันน้อยอะไรเงี้ย ก็เข้าใจอ่ะ ก็เข้าใจได้ อย่างที่บอกว่า INFINITE เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้าง เงียบ โดนด่าไหมเนี่ยแต่มันก็จริงอะหมายถึงว่าแบบคือกระแสมันไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างเหมือนวงอื่นอะไรเงี้ยทีเนี้ยถ้าเราติ่งวงดังๆหน่อยอะพวกร้านที่เขารับกดบัตรคอนต่างประเทศอะเขาก็จะแบบลงเลยว่ารับกดงานนี้นะคะรับกดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าของ Infinite เนี่ยก็คือน้อยมากถ้ามีก็คือมีแค่ร้าน2ร้านก็เลยต้องไปนั่งหาแบบมีร้านไหนรับบ้างอะไรเงี้ยเจอพวกร้านต่างประเทศที่แบบตัวคนกดอยู่มาเลอยู่อินโดอะไรเงี้ยค่ากดก็ประมาณ30 US ดอลลาร์ตอนนั้นก็แบบเอาไงดีวะเอาไงดีวะพอทักร้านไทยไปอ่ะก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่ค่อยรับอะไรเงี้ยมีร้านนึงคุยดีมากแต่ว่าเขาบอกว่าขอยังไม่รับขอให้รอบเมมอ่ะเขากดกันไปก่อนแล้วถึงตอนนั้นอ่ะเราค่อยทักเขาไปอีกทีว่าเขายังจะรับไหมอะไรเงี้ยสรุปก็คือยังไม่ได้ร้านก็นั่งหาไปเรื่อยๆ 2-3 วันอะไรเงี้ยจนเจอร้านหนึ่งเขาจะให้เราอะกรอกฟอร์มไปว่าคอนเสิร์ตอะไรวันไหนต้องกดวันไหนอะไรเงี้ยถ้าเขาว่างอะเขาจะทักเรามาซึ่งคนรีวิวดีมากเคยกดคอน NCT ได้อะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยแบบโอเคงั้นเอาร้านนี้แหละเราก็เลยกรอกฟอร์มไปแล้วก็เขาก็ทักมาว่าโอเคเขารับนะอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือประมาณ 6,500 รวมทุกอย่างแล้วแต่ว่าเราอะไปรับบัตรที่หน้าคอนเสิร์ตเองอ๋อราคาบัตรจริงๆอะคือประมาณแสนกว่าวอนตีเป็นเงินไทยประมาณ 3,000 กว่าบาทแสนต้นๆถึงแสนกลางๆจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว insert ให้ดูถ้าหา insert เจอซึ่งประมาณ 3,000 แต่ว่าพอจ้างกดอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้อะบัตรอัพที่ไทยเรายังซื้ออัพไปหลายพันเลยอันนี้แบบคอนเสิร์ตที่เกาหลีอะถ้ามันกดเองยากก็จ้างเขาก็โอเคได้แหละก็จ้างไปพอถึงวันกดจริงเนี่ยร้านนะเขาบอกว่าเราไม่ต้องเข้าเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบบพอ login account เดียวกันพร้อมกันอะมันจะหลุดอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแบบไม่ได้ทั้งคู่เราก็เลยโอเคไว้ใจก็เลยไปเข้าสรุปไม่ได้ <laughs> แต่ว่าร้านเขาดีนะแบบร้านเขาบอกว่าเขาจะเฝ้าให้เพราะว่าคอนเสิร์ตเกาหลีอ่ะมันสามารถ refund บัตรได้มันก็จะมีคืนบัตรเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลุดมาบ้างแต่ว่าพูดตรงๆว่าโอกาสมันก็น้อยมากอะวันหนึ่งอาจจะหลุดที่นึงหรือมันอาจจะไม่หลุดเลยด้วยซ้ำมันก็ไม่มีใครรู้ไงแต่เขาบอกว่าเขาจะเฝ้าให้จนกว่าจะถึงวันคอนเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกเขาว่างั้นเฝ้าสัก 2-3 วันให้ก่อนแล้วกันระหว่างเนี้ยเดี๋ยวเราอ่ะจะหาวิธีการซื้อบัตร resale หลังจากนี้ก็เลยเข้าสู่ phase การซื้อบัตร resale และพยายามหารีวิวตาม TikTok ตาม YouTube อะไรเงี้ยว่าซื้อบัตร resale คอนเสิร์ตเกาหลีอะทำยังไงซื้อยังไงดีอะไรเงี้ยซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยคือพูดตรงๆนะอยู่ไทยอะด้วยความที่เราติ่งวง BUS เนี่ยที่เป็นวงที่ mass มากเนี่ยทำให้เราค่อนข้างเชี่ยวชาญในการซื้อบัตรอัพแล้วก็ซื้อบัตรต่อในทวิตอะไรเงี้ยค่อนข้างกรองได้หรือว่าทักไปแล้วเราจะเริ่ม sense ได้แล้วว่าไอเนี้ยโกงไอนี่โอเคอะไรเงี้ยนึกออกปะมันจะมี sense อะแต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตเกาหลีเนี่ยแล้วไอคนขายอะมีแต่ภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแยกไม่ออกไอคนไหนจริงไอคนไหนหลอกอะไรเงี้ยคนไหนจริงคนไหนเค้กก็เลยแบบซื้อในทวิตไม่น่า work ก็เลยลองไปหาพวกคลิปซื้อบัตรต่อวิธีซื้อบัตรต่อใน TikTok ใน YouTube อะไรอย่างงี้ใช่ปะเจอคลิปหนึ่งเขาบอกว่าให้เข้าเว็บ ticketbay ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่า ticketbay คืออะไรก็เลยลองไปเข้าก็คือเป็นเว็บแบบ resale นั่นแหละแต่ว่าน่าจะ feel เหมือนแบบ Shopee Lazada ที่คนขายแล้วก็ผ่านเว็บที่เป็นคนกลางแล้วเราก็เป็นคนซื้อผ่านเว็บอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็คือมันมีคนกลางมารับรองเปาะหนึ่งแล้วแหละว่าน่าจะได้บัตรจริงๆอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบโอเคงั้นเอา ticketbay แล้วกันพอเราตกลงได้ว่าเราจะเอาบัตรจาก ticketbay เนี่ยเราก็ต้องเข้าสู่การหา ร้านดีลบัตรอีกทีหนึ่งส่วนตัวเนี่ยได้ยินคำว่าดีลบัตรมันนานแล้วแต่ว่าไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือการที่เราหาพวกบัตรจากเว็บ resale อะ cap ไปให้เขาว่าเราจะเอาบัตรอันนี้ แล้วเราก็ส่งไปให้ร้านดีลบัตรแล้วร้านเขาจะดำเนินการให้เลย แล้วหลังจากนั้นเราก็รอรับบัตรเราก็เลยลอง search หาร้านดีลบัตรใน X search ไปเลยว่าดีลบัตรมันก็จะขึ้นมาเลย เราก็ลองใช้วิจารณญาณเอาเลยเลือกนี่ก็เลือกจากรีวิวเลือกจากยอด follow อะไรเงี้ยจนทักไป2-3ร้านบอกว่าแบบช่วยประเมินราคาให้หน่อยว่ามันเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่ร้านเขาจะคิดจากเราทั้งค่าบริการค่าส่งค่านู่นค่านี่เราเอาราคาเดียวกันเลยนะ ส่งให้2-3ร้านที่เราทักไปอะจนเราได้ราคาที่โอเคก็คือ 6,000 คือถูกกว่าจ้างกดตอนแรกเลยก็ถือว่าโอเครับได้ แล้วก็บอกก่อนว่าคอนเสิร์ตอะมันมีที่นั่ง 4 ชั้น มี stand 4 ชั้น ตอนที่เรากดจาก Ticket Link อะที่ถ้ากดเองอะบัตรทุกที่นั่งอะราคาเท่ากันหมด แต่ว่าพอ resale อะก็นั่นแหละก็เป็นไปตามกลไกตลาดว่าบัตรข้างล่าง บัตรใกล้ๆ ก็แพงโดน up แพง บัตรไกลๆก็ up นิดหน่อย up ถูกกว่าอะไรเงี้ยแน่นอนว่าเราเอาบัตรถูกสุดตอนนั้นณตอนนั้นถูกสุดก็คือ up ไป 199,000 วอน ก็คือเกือบ 200,000อ่ะ มันเป็นบัตรที่นั่งชั้น 4 ก็คือไกลเลยอ่ะ <laughs> แต่คือนะตอนนั้นเราไม่รู้ไง หมายถึงว่าเราไม่ได้สนใจแล้วในใจคือแบบต้องได้ไปอ่ะ ต้องได้ไปเท่านั้นที่ไหนก็ได้ นั่งตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยส่งลิงก์ไปให้ร้านกดบัตรว่าเอาบัตรนี้จ้าอะไรเงี้ย ถามว่าทำไมกดบัตรคอนเสิร์ตเองยังกดได้ แต่ทำไมซื้อบัตรใน ticketbay ทำไมซื้อเองไม่ได้ เพราะว่าไอตอนที่เราต้อง register มันจะให้เราใส่เบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ที่เกาหลี ก็คือดิฉันไม่มีก็คือศูนย์ก็เลยต้องให้พวกร้านดีลบัตรที่เขาก็จะมี connection หรือมีบ้านที่เกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้ ก็เลยสรุปฉันก็เลยเลือกวิธีการดีลบัตรผ่าน ticketbay ก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าปัญหาเดียวที่ทำให้ลุ้นอ่ะก็คือการส่งบัตรที่บัตรอ่ะมันจะต้องไปถึงไอคนขายใน ticketbay ก่อนพอถึงบ้านไอคนคนนั้นอ่ะเขาต้องส่งมาให้บ้านที่เกาหลีของร้านดีลบัตรแล้วบ้านที่เกาหลีของร้านดีลบัตรต้องส่งมาให้ร้านดีลบัตรที่ไทย แล้วร้านดีลบัตรที่ไทยค่อยส่งมาหานี่ ซึ่งไอ process การส่งเนี่ยมีระยะเวลาแค่ประมาณ 10 กว่าวันอะนี่บินเกาหลีคืนวันที่ 10 ได้บัตรประมาณวันที่ 7 วันที่ 8อะโหลุ้นมากว่าจะมาทันไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายโชคดีมาทัน ก็เลยจบ session ของการหาบัตรก็ไปถึงช่วงของการไป Inspire Arena บอกก่อนว่านี่คือการไปคอนเสิร์ตที่เกาหลีครั้งแรก ด้วยความที่เราเป็นติ่งเกาหลีมานานเนี่ย เวลาจัดคอนเสิร์ตของศิลปินอ่ะมันจะมีฮอที่เราคุ้นๆชื่อกันในโซลอ่ะแบบ KSPO Dome หรือว่า Gocheok Sky Dome อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบที่เราคุ้นๆกันอะไรเงี้ย ซึ่งคอนเสิร์ต Infinite Limited Edition ที่จัดปี 2024 เนี่ย จัด KSPO Dome แต่พอมาประกาศครั้งนี้คือ Inspire Arena นี่ก็แบบ Inspire Arena คืออะไร <laughs> คือที่ไหนไปหาดูอยู่อินชอน ตอนนั้นคือว่างเปล่ามากว่ามันไปยังไงวะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Inspire Arena คืออะไรอะไรเงี้ยณตอนนั้นนะคือหาข้อมูลค่อนข้างยาก แต่จริงๆประกาศของคอนเสิร์ตอะเขาบอกรายละเอียดหมดแล้วนะ เดินทางยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปได้ว่าการเดินทางไป Inspire Arena เนี่ย วิธีแรกก็คือไปยังไงก็ได้ ให้ไปถึงสนามบินอินชอน ทั้ง Terminal 1หรือ Terminal 2ก็ได้ เขาจะมีshuttle bus จากสนามบินไป Inspire Arena ซึ่งวิธีที่แต่ละคนจะไปสนามบินเนี่ยเลือกได้เลย จะไปด้วยแท็กซี่ก็ได้ ถ้ามีกำลังทรัพย์ หรือว่าจะไปด้วยรถไฟก็ได้ หรือว่าจะไปด้วย Airport Bus ก็ได้ วิธีที่ 2 ก็คือนั่ง subway จากโซลไปลงที่สถานี Airport Cargo Terminal จากสถานีนั้นก็จะมี Shuttle Bus เหมือนกัน แล้วก็ไปที่ Inspire Arena จริง ๆ แล้วอ่ะนี่ตั้งใจว่าจะไปสนามบินอินชอน แต่ว่านั่งรถไฟผิด <laughs> คือตอนนั้นเหมือนคิดไม่ทันอ่ะ เหมือนสมองแยกแยะไม่ทันอ่ะแบบโฟกัสแต่คำว่าอินชอนอ่ะ ก็เลยไปผิดนั่ง subway ไปอ่ะ ตั้งใจจะไปสถานีที่ชื่อว่าอินชอน นั่งไปไกลมากนะ นั่งไปเกือบชั่วโมงอ่ะ ถึงเพิ่งมา realize ได้ว่าไอสถานีที่ชื่อว่าอินชอนอ่ะ มันคือเมืองอินชอน ไปเมืองอินชอน ไม่ได้จะไปสนามบินอินชอน แล้วก็เหลือบไปเห็นข้างๆว่าไอสนามบินอินชอนอ่ะมันคือสายข้างๆ มันไม่ได้อยู่สายนี้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบสะกิดเพื่อนว่ามึงมึงกูมาผิดอ่ะขอโทษ ก็คือพาเพื่อนมาผิดก็เลยต้องลงแล้วก็นั่งย้อนกลับไปอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนไม่ไปสนามบินแล้วไปสถานี Airport Cargo Terminal ดีกว่าเปลี่ยนสายไปแล้วก็ไปลงที่สถานี Airport Cargo Terminal ณตอนนั้นอะเราใช้บัตร Climate Card Climate Card คือบัตรที่ซื้อแบบเหมาจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นได้ภายในจำนวนวันที่เราซื้ออะไรเงี้ย5วัน 7 วัน 15 วันอะไรเงี้ยข้อจำกัดของบัตร Climate Card คือมันสามารถขึ้นรถไฟและรถเมล์ได้เฉพาะในโซลเท่านั้น ซึ่งไอสถานี Cargo เนี่ยมันอยู่นอกโซลและมันอยู่อินชอน เพราะฉะนั้นฉันออกไม่ได้ <laughs> ฉันติดบัตรแล้วมันก็ไม่ประตูมันก็ไม่เปิดก็เลยโดนเรียกไปจ่ายตังค์ที่ตู้ขายบัตรอะไรเงี้ยเออซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละจ่ายก็ติดไม่ออกเขาก็จ่ายตังค์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ทีนี้พอจ่ายตังค์เสร็จเห็นหางแถวและหางแถวรอขึ้น shuttle bus อะพอเห็นหางแถวแล้วก็สัมผัสได้ว่ายาวแน่นอน พอไปต่อจริงๆอะเพิ่งเห็นบันไดคือบันไดสูงแถวยาวมาก ปัญหาของการต่อคิวตอนนั้นอะคือหนาวเออคืออากาศแบบประมาณเลขตัวเดียวอะหนาวมาก แล้วก็รอแบบรถบัสประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะพอขึ้นบันไดเสร็จปุ๊บกำลังจะได้ขึ้นบัสแล้วฝนตกเออฝนตกแบบมันก็ไม่ได้ตกแรงอะแต่มันก็ตกปรอยๆอะไรอย่างเงี้ยโชคดีที่คนข้างหลังอะเป็นคนเกาหลีเขากางร่มให้เออเขาก็บอกว่าเออแบบอยู่ในร่มกับเขาได้นะเออนี่ก็แบบขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กางให้แล้วก็ค่อยๆเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยพอกำลังจะถึงประตูรถบัสอะนี่ก็เลยบอกเขาว่าขึ้นไปก่อนเลย เพราะว่าไอเราก็รู้สึกผิดไงที่เขาต้องมากางร่มให้ขึ้นไปก่อนเลยจ้าเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะขึ้นไปก่อนเลยเพราะว่าถ้าเขาขึ้นไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปียกคือคนดีมาก <laughs> คือขอบคุณเขาจนถึงทุกวันนี้จริงๆแบบเอาจริงนะในสถานการณ์แบบนั้นอะพอเราเจอคนใจดีกับเรา มันจะแบบมันใจฟูมากเลยนะเว้ยเออคือเขาน่ารักมากอะพอขึ้น shuttle bus ได้แล้วเนี่ยก็จบแล้วแหละ มันก็จะพาเราไปถึง Inspire Arena อย่างปลอดภัย แต่ว่าวันนั้นรถติดมากด้วยความที่มันมีคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ฝนตกด้วยประมาณแบบ 15 นาที 20 นาทีอะพอไปถึงลงจากรถก็คือลมพัดแรงมาก ลมหนาว แล้วก็ฝน แล้วก็อากาศหนาวแบบทุกอย่างคือทรมานมาก ตอนนั้นคือตั้งคำถามว่าแค่มาดูคอนเสิร์ตมันต้องทรมานขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> สู้ชีวิตมากอะจริงๆพอไปถึงจริงอะคือมันมีทั้งโรงแรมมีร้านอาหารไม่แน่ใจมีห้างด้วยไหมแล้วก็มีฮอลล์คอนเสิร์ตมีคาสิโน Visual Gallery หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเป็นเหมือนเป็นแลนด์มาร์คใหม่อ่ะเขาทำดีมากอ่ะคือใหญ่อลังการทันสมัย modern แต่ว่าถ้าจัดในโซลก็จะดีกว่านี้ พอไปถึงก็ไม่มีอะไรต่อแถวเข้าดูคอนเสิร์ตอ๋อแล้วก็ตอนที่เข้าเนี่ยเขาไม่ตรวจอะไรเลยหมายถึงว่าถ้าเรามีบัตรคอนเสิร์ตแล้วอะเขาแค่ดูบัตรรับสโลแกนรับโปรเจกต์แล้วก็เข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าใครเลือกไปรับบัตรหน้างานเอาพาสปอร์ตอะไรไป แล้วก็เขา run คิวเร็วมากแบบการจัดการเร็วมาก รับบัตรแล้วก็เข้าหอได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วขากลับอีกทีนึงคือเอาจริงขากลับอะแอบเห็นว่ามันมีรถบัสที่เขียนว่ากาเก่าเว้ยนี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องมีการระบบการจองบัตรเพื่อกลับอะไรสักอย่างแต่เราไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าของเราเนี่ยก็กลับมาวิถีชาวบ้านเหมือนเดิม ก็คือรอคิว shuttle bus นึกภาพว่าคนจากคอนเสิร์ตแบบออกมาพร้อมกัน แล้วมารอคิว shuttle bus อะคือนานมากตอนนั้นนะมันคือมันมืดแล้วอะประมาณแบบ4 ทุ่มอะไรเงี้ยหนาวกว่าเดิมหนาวมากฉันมาทำอะไรที่นี่ของจริงอะแล้วก็แบบรอคิวเกือบชั่วโมงอะรถบัสมาถี่มากนะ แต่ว่าคนมันเยอะมากไงมันก็เลยรอนานอ่ะสุดท้ายก็ได้ขึ้น แล้วเขาไปปล่อยที่ไม่แน่ใจว่าสนามบินอินชอน Terminal 1หรือ Terminal 2แต่คิดว่าน่าจะ Terminal 2ไอตอนที่ไปถึงสนามบินเนี่ยวิธีเข้าโซลเหมือนตอนที่เราขาไปเกาหลีเลยจากสนามบิน คุณจะไปที่พักคุณยังไงก็สุดจะแล้วแต่จะสามารถขึ้นรถไฟก็ได้ หรือว่าจะขึ้น Airport Bus ก็ได้ณตอนนั้นเนี่ยคือไม่เอาอะไรแล้วเพราะว่าอยากกลับที่พักมาก เพราะว่าหนาวไม่ขึ้นรถไฟแน่นอนขี้เกียจเปลี่ยนสายขี้เกียจเดินเยอะขี้เกียจทำอะไรทั้งนั้น ขึ้น Airport Bus โลดไปลงหน้าที่พักเลย บอกเลยว่ามันง่ายมากง่ายที่สุดในโลก พอไปถึงสนามบินอินชอนเนี่ยเดินตามไอ้ป้ายเนี่ยทั้ง Terminal 1 Terminal 2แล้วก็จะเจอพอเดินตามไปเนี่ยมันจะมีตู้ขายบัตรรถบัสอยู่ ก็เดินเข้าไปกดเลย เราก็เลือกสถานีเลยว่าที่พักเราอะอยู่สถานีอะไร เราก็กดสถานีนั้นเลย หลังจากนั้นมันก็จะให้เลือกเอาตั๋วกี่ใบอะไรเงี้ยแล้วก็แตะบัตรจ่ายตังค์จบไปนั่งรอขึ้นรถเลยจ้า มันก็จะบอกว่าประตูรอประตูอะไรอะไรเงี้ย ประตูเลขที่เท่าไหร่ ขึ้นรถอะไร จบประสบการณ์ดีๆ ก็คือคอนเสิร์ต INFINITE รอบหน้าไปอีกแน่นอน รีบจัดรอบหน้านะคะ ไม่เอาแบบว่ารอบที่ผ่านมาคอนเสิร์ตครบรอบ 15 ปีคือ รอบหน้าไม่ต้องรอ 20 ปีนะ คือพี่สามารถจัดได้เรื่อยๆ โอเคปะก็จะไปสำหรับใครที่บังเอิญมาดูคลิปนี้กำลังจะไปคอนเสิร์ตที่ Inspire Arena ก็จะบอกว่าสู้ๆนะ เออ ถ้าเราไปได้ทุกคนก็ไปได้ บ๊ายบาย